และเรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากก็คือมีความพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าไหนเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วทำไมมีภาพนี้เกิดขึ้น นะครับดูผิวเผินเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทหารยิงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่คือปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ย้อนกลับไปที่เดิมครับ ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จะมีศูนย์หน้าซึ่งศูนย์หน้าตัวนี้จะเป็นศูนย์บอกระยะ แล้วก็ข้างใต้จะไม่มี ที่จับนะครับเพราะนั้นเวลาประทับยิงก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้ นะครับแต่ว่าตัวที่เจ้าหน้าที่ทหารกำลังยิงอยู่นี้ดูคล้าย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แต่แท้จริงมันคือเครื่อง ยิง แก๊สน้ำตา ซึ่งได้เคยเรียนชี้แจงไปแล้วว่าในช่วงแรกเราไม่ได้นำมาใช้แต่เมื่อใช้แก๊สน้ำตาไปแล้วปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหยิบแก๊สน้ำตาแล้วก็โยนกลับมาฝั่งเจ้าหน้าที่จึงมีความจำเป็นที่ต้องใช้แก๊สน้ำตาแบบเครื่องยิง แต่ว่าการยิงแก๊สน้ำตาแบบเครื่องยิงนั้นเราไม่ได้ยิงเล็งตรงไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ยิงในลักษณะของการไปตก ด้านหลังตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าในระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับซึ่งวันนี้ผมนำมาให้ดูด้วยท่านสังเกตนะครับว่ามันจะมีมือจับอยู่ทางด้านหน้าของ เครื่องยิงแก๊สน้ำตา อันนี้ครับคือเครื่องยิงแก๊สน้ำตา ท่านจะเห็นว่ามันจะมีมือจับในลักษณะอย่างนี้ นะครับเพราะถ้าเป็น เป็นเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยมันจะไม่มีมือจับอย่างนี้นะครับฉะนั้นการยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จะต้องจับลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แต่นี่คือเครื่องยิงระเบิดแก๊สน้ำตาผมมีลูกมันมาให้ดูด้วย อันนี้คือลูกแก๊สน้ำตานะครับที่ใช้ใส่ เข้าไป ครับสามารถใส่ได้ ครับ ทีนี้ให้ดูว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเครื่องยิงแก๊สน้ำตาใช้ยิงกับลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้ไหม ก็เรียนว่าลูกมันคนละขนาดกันมันไม่สามารถใส่ได้ ติดอยู่แค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเครื่องยิงระเบิดแก๊สน้ำตา ใช้ได้เฉพาะลูกของแก๊สน้ำตาขนาดมันก็ผิดกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็คงหมดความสงสัยว่าที่มีความพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทหาร เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาใช้ทั้งที่เคยบอกอยู่เสมอว่าเรามีเฉพาะปืนทาโวปืน เอ็ม สิบหก ที่เป็นอาวุธสงครามเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นลูกระเบิดขว้าง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อาร์ พี จี เราไม่เคยนำมาใช้กับพี่น้องประชาชนก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าสิ่งที่ทางสอชได้เรียนชี้แจงไปเป็นข้อเท็จจริงทุกประการนะครับ เสร็จแล้วยิงเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับ มันใส่เข้าไปได้เฉพาะหัวอย่างเดียว มันเข้าไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะลูกมันคนละขนาดกัน แต่ถ้าเป็นลูกแก๊สน้ำตา อ่า